ลุงหายไปเหรอ ลุงยังไม่หายไป
ทดสอบเสียงครับ
แต่ลุงยังไม่หายนะจ๊ะนะจ๊ะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะลุง สวัสดีค่ะ
โอเค ได้ยินแล้วดังๆกว่านี้ก็ดีนะคะ นั่นนะ
สวัสดีค่ะ
เห็นหรือเปล่าเห็นลุงไหมเอ่ย
เห็นค่ะ เห็นค่ะ ชัดเจนค่ะ
แน่ใจ จริงเหรอ เห็นยัง เห็นลุงหรือยังโอเค
เห็นแล้วค่ะ เห็นแล้วค่ะ
เป็นไง เจอหน้าตาลุง เหมือนผีหลอก กลางคืนไหมเนี่ย
<laughs>
<laughs> ฮะ
หล่อค่ะลุง
ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาให้คุณลุงได้พูดถึงเรื่องของ นี่คือการผ่านหน้าจอที่คุณลุงว่าเมื่อกี้เนี่ย
อ่ะ
นวัตกรรมใหม่อะไรของลุงอะแต่สวัสดีเบตอะไรครับ ที่จะช่วยเหลือผ่านหน้าจอเนี่ยฮะ
อ่าฮะอ๋อไฮเทคนี่ใช่ไหม
ใช่ซูเปอร์ไฮเทคอะไรของลุงอะครับ
อ่า อย่าลืมนะเรากำลังใช้เครื่องมือ มือถือมือถอยเนี่ยเราเรียกกันว่าไฮเทคโนโลยีครับ ไฮเทคไฮเทค โอเคนะ แต่ในการที่เยียวยารักษากันและกันผ่านหน้าจอเนี่ย มันก็ต้องบอกว่ามันต้องเหนือกว่าแปลว่าซูเปอร์ไฮเทค นะ เรากำลังใช้ซูเปอร์ไฮเทคในการเยียวยารักษากันและกันอยู่ในขณะนี้ พอฟังทันนะ ขออนุญาตผมไม่ค่อยจะถามชื่อใครนะ ถ้าจะกรุณาบอกสักหน่อยได้ไหมครับชื่อ
หนูชื่อเจี๊ยบค่ะ
คุณเจี๊ยบโอเคเจี๊ยบจ๋อยๆนี่นะ
<laughs>
จ๋อยหวานเจี๊ยบเจี๊ยบหวานจ๋อยนี่นะโอเค
ค่ะ หวานเจี๊ยบ
<laughs> หวานเจี๊ยบหวานจ๋อยเอาล่ะ เข้ามาสู่บรรยากาศนี้แล้ว ก่อนอื่นขอถามว่า ไปหลงคารมลุงได้ยังไงดีกว่า จึงติดตามลุงมา
หนูน่าจะเจอลุงคลิปแรกอะค่ะที่แบบพูดเกี่ยวกับเรื่องว่าอย่าไปกลัวโควิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ เหมือน ไม่ต้องไปฉีดวัคซีนหรอกอะไรอย่างเงี้ยคือใช้พลังบริสุทธิ์ในร่างกายเราอะ รักษาบำบัด โรคภัยอะไรประมาณนี้แต่ตอนนั้นหนูไปฉีดมาแล้ว
เออเออเออ
ใช่ค่ะก็เลยติดตามตั้งแต่คลิปนั้นเผอิญว่าวันนี้มาเจอค่ะก็เลยกดเข้ามาดู
เอาล่ะเมื่อ เอาล่ะไม่เป็นไรถามว่าฉีดมาแล้วผลข้างเคียงมีไหมครับมีเอฟเฟกต์อะไรไหมครับ
ก็วันแรกเป็นไข้ค่ะ เป็นไข้ใช่ ก็ ระบม
อืม กี่วันครับผ่านไปจึงจะมาเป็นปกติ
ปกติก็ น่าจะประมาณ2 วันค่ะ
โอเค งั้นเรี่ยวแรงแข็งขันดีเป็นปกติหรือว่าดีมากกว่าเดิมคะ
ก็ไม่ได้มากกว่าเดิม <chuckles> ปกติค่ะ แล้วเหมือนแบบเหมือนเราคอยสังเกตว่า
อืม
เอ๊ะมันจะมีอาการอะไรหลังจากนั้นไหม
อืม
ชามากกว่าเดิมหรือเปล่ารู้สึกว่า เหมือนปวดเมื่อยกว่าเดิมไหมแน่นหน้าอกไหมแบบคอยสังเกตตัวเองอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืม
ก็เป็นเหมือนที่เราเคยเป็นมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วค่ะเหมือนหนูแบบเป็นเหมือนมีไขมันในเลือดสูงด้วยคือ
อืม
ใช่ค่ะไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกันหรือเปล่า
ถามว่าเหนื่อยง่ายไหม
เหนื่อย
อืม
ก็ มีค่ะมี ง่ายไหมหนูก็ว่าน่าจะเหนื่อยง่ายอะค่ะ
ครับเช่นขึ้นลงชั้นสอง
เหมือนแบบ
ขึ้นลง
ใช่
เดินเร็วนิดหน่อยก็ไม่ไหวแล้วประมาณนั้นเหนื่อยง่าย
ใช่ค่ะ
นะสิ่งเหล่านี้แหละครับเป็น สิ่งที่เกิดขึ้นเยอะมากกับผู้คนทั่วๆไป มันก็เหมือนกับหายใจไม่เต็มที่ไม่เต็มปอดนั่นเองครับ มันมาจากมลพิษมลภาวะในอากาศโดยทั่วๆไปจะเป็นอย่างนั้นนะ
อืม
ก็เลยทำให้ร่างกายอ่อนแอหรือภูมิต้านทานต่ำก็ว่าได้นะครับ ก็เป็นนิดหน่อยก็ไอจามฮัดชงฮัดเชยนะเป็นหวัดเป็นไอได้โดยง่ายนะครับ เอาละเข้ามาสู่เนื้อหาสาระ ที่ ติดต่อมาคราวนี้ปรารถนาจะให้ลุงช่วย ตรงไหนที่คิดว่าเป็นโฟกัสในร่างกายเชิญครับ
ก็ที่มันเป็นบ่อยเลยก็คือปวด ไมเกรนเหมือนจะเป็นแบบ ข้างซ้ายตรงเนี้ยจะปวดชา คือไล่มาเลยค่ะจนถึงปลายนิ้วขา
อืม
เนี่ยทั้งซีกเลยอะค่ะ
ขวา
ใช่บางวันบางตอนเช้าอย่างเงี้ยบางวันทุกวันนี้หนูจะกินเป็นวิตามินหมอแนะนำอะนะคะเป็นวิตามินแล้วก็ คือมันก็ช่วยอะมันก็ดีขึ้นนะคะ
อืม
แล้วก็ แต่ว่าช่วง คือเราไม่กล้ากินบ่อยอะค่ะไม่รู้ว่ามันจะมีผลข้างเคียงหรือเปล่าหนูก็แบบกินบ้างเว้นบ้างแต่พอช่วงไม่กินอย่างเงี้ยมันพอตื่นเช้ามามันจะชาเหมือนกำนิ้วไม่ได้อะกำมือไม่ค่อยได้ค่ะ
โอเคดีมาก
บางวัน ใช่บางวันก็คือขาแบบเหมือนสั่นๆเหมือนแบบคนแบบไม่มีแรง <chuckles> อะไรอย่างเงี้ย
อืม โอเคดีแล้วนะฮะก่อนนอนคืนนี้นะครับเข้ามาช่วยตรงนี้แล้วตื่นเช้ามาคอยดูนะคำตอบสุดท้ายที่แท้ที่สุดก็คือตื่นเช้ามาจะรู้เองนะ
ค่ะ
ว่า
ค่ะ
มันดีขึ้นไหมดีขึ้นกว่าไม่กินยาไหมประมาณนะครับหลังจากที่ลุงจะมอบพลังงานบริสุทธิ์ผ่านเสียงลุงให้นะครับพร้อมนะ
ค่ะ
เอาล่ะดื่มน้ำก่อนเลยคุณโยมใส่เข้าไปกักๆก่อนเลย สองกักเข้าไปนั่นแหละดีมากตึบตึบตึบพอ อมไว้สักหน่อยหนึ่งพอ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  <laughs> อมไว้หน่อยเสร็จแล้วก็สูดหายใจเข้าไปปื๊ดเต็มสูบเลยพร้อมกับกลืน ทั้งลมและน้ำเข้าไปในช่องท้อง เห็นไหม ก้ม ก้มลงครับ แล้วก็กดหน้าท้องตาม ทำตัวงอเป็นกุ้งที่ก้มมากๆกว่านี้ได้ไหม นั่นแหละนวดท้องตามเนี่ยครับ ต้องการโกยโกยอะไรรู้ไหมฮะ โกยให้เรื่องของกระเพาะลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่ให้มันเคลื่อนที่เคลื่อนไหว นั่นแค่นี้เองเราปรารถนาตรงนั้นเอง แค่มันนอนนิ่งมานานแล้วเนี่ยนะเสร็จแล้วก็ยืดตัวขึ้นมาครับผม กดนิ่งไว้ก่อนนะยืดตัวขึ้นมาครับ นั่นแหงนหน้าขึ้นเพดานเลยทีนี้ แหงนหน้าขึ้นไปเลยส่ายหน้าซ้ายขวานั่นน่ะดูดวงดาวดวงไหนก็ได้อ่ะ ส่ายหน้าซ้ายขวาเข้าไปนี่แหละนั่นแหละ แอนหลังไว้นิดนึงมันจะเบาหลังได้เลยครับ เอานะ เอาหน้าตรงซะทีนี้ครับอึ๊บดีมากครับดีมากดีมากดีมาก เสร็จแล้วก็ เสยเห็นไหม ตัวเราเองเนี่ยครับผายตัว โยกขึ้นนะมือยกขึ้นแบบชโยโหหิ้ว นะมือกำเหยียดกำเหยียดที่บอกว่าบัญชามาตามแขนตามมือเนี่ยครับ งอเข่างอแขนงอเข่าเนี่ยครับ ดูสิมันจะเบาไปดู แล้วก็ฟังเสียงลุงไปด้วยนะจ๊ะนะจ๊ะ มันจะเบาหัวที่บอกว่าปวดหัวนู่นนี่นั่นนะครับมันจะเบา แล้วจะซ่าไปทั้งตัวเลยนะครับ เอาละมือสางผมตัวเองดูสิ มือสางผมเข้าไป สางเข้าไปเลยเสยเสยผมฮะ นั่นแหละที่บอกว่าปลายนิ้วชาปลายนิ้วมัน ไม่ค่อยจะรับความรู้สึกนะรู้สึกดีหรือยังเนี่ย นั่นแหละฮะตรวจสอบได้เลยครับ
อืม
ตั้งแต่ศีรษะถึงปลายนิ้ว นั่นนะ ถามว่าเป็นจังได ครับผมเชิญครับ
ดีค่ะลุง <chuckles> โอเคเลยอะค่ะ
อืม
ใช่รู้สึกว่ามัน ไม่ตึงไม่ชามัน คือมันไม่รู้สึกว่าแบบอ่อนแรงอะ
อืม
ใช่แต่ก่อนหน้านี้ยังเป็นอยู่เลยนะคะ
ครับ
แล้วก็ตรงนี้ก็คือเบา
อืม
แล้วก็ ดีขึ้น
อืม
คลายใช่ค่ะ
อืม ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ before เท่าไหร่ไม่รู้ต้องรู้เอง
เออ ก็ ถ้าทำบ่อยๆหนูก็น่าจะ100%ได้แต่ว่าวันนี้มันก็ยังมีอาการอยู่ บ้างเล็กน้อยอะค่ะ
อืม
เนี่ยตรงแถวๆเนี้ย
อ่า
แต่ตรงเนี้ยโอเคค่ะ
อืม
ประมาณ80-90%
โอ้โห และนี่แหละ จริงๆพรุ่งนี้เช้าจะเป็นคำตอบสุดท้ายได้อย่างดีเลิศเลย
ค่ะ
นะเพราะว่าตื่นเช้ามามักจะมีปัญหามากกว่าปกติ
ใช่ค่ะ
นะ คืนนี้คอยดูจะหลับสบายเลยนะครับ
ลมออก <chuckles> ลม
เออใช่ มันจะขับออกแล้วนะฮะออกบนออกล่างทีเดียวแล้วครับเรื่องลมเนี่ย นะ
อย่างนี้ทำได้บ่อยไหมคะลุง
นั่นแหละจะ ได้เช้ากลางวันเย็นทำได้เลยครับเช้าก่อนนอนโอ้ยโทษเช้าตื่นนอน
อืม
เย็นก่อนนอนเนี่ยท่าเนี่ยครับลุงจะเรียกว่าท่า supercharge นะครับ
ค่ะ อืม
ช่วยได้เยอะมากเหลือเกินครับมันถึงยุคของมัน แต่มีข้อแม้นิดนึงว่าจะต้องเป็นเสียงลุงเท่านั้นนะคุมให้ ใช่ไหมมันเหมือนกับผูกขาดนะ
อ๋อ
มันเป็นเอกลักษณ์สัญลักษณ์และอัตลักษณ์ของลุงเอง ที่เป็นคนที่ค้นพบพลังงานบริสุทธิ์ที่อยู่ในตัวเราเนี่ยครับ นะ ของลุงมันมี 100% เกินต่างหากลุงใช้ส่วนเกินช่วยหนู
ขอบคุณ
หนูก็มีพลังงานบริสุทธิ์อยู่แล้วแต่มันมีน้อยเช่น 1% มี 5% ประมาณนะครับ พอได้รับการเติมเต็มจากลุงปุ๊บหนูจะเบาสบายเลยอย่างที่หนูพูดเมื่อกี้นี่แหละครับ
ค่ะ ค่ะ
นี่แหละเรียกว่าซุปเปอร์ไฮเทค
อืม
มันถึงเวลา พลังงานบริสุทธิ์รักษามนุษย์รักษากันและกัน แปลว่าไม่กินไม่ทาไม่ฉีดแล้วหมดยุคแล้วกินทาฉีดมันหมดยุคแล้วจ้า <laughs> มันมาถึงยุค
แต่หนูเชื่อแต่หนูเชื่อเรื่องนี้อะค่ะก็เลยแบบ
ใช่
ไม่ได้สงสัยอะไรก็คือแบบ ก็คือลุงช่วยก็คืออยากให้ลุงช่วย
อืม
เพราะว่ามันค่ะแต่หนูดีขึ้นนะคะ ตอนเนี้ยคือรู้สึกได้ว่าเนี่ยตรงเนี้ย
ครับ
ไปแล้วหายแล้ว
อืมครับครับ โอเคยินดีด้วยนะครับทั้งหมดได้ 80-90% เฉลอ
ขอบ ให้100เลยค่ะ
ให้100 เลย
ให้ 100% ขอบคุณนะคะลุง
สมควรแล้ว
ขอให้ลุง ค่ะ
สมควรแล้วที่ติดตามลุงและคณะทำงานมาฝากเอาไว้ด้วยว่าถ้าจะให้ดีเลิศประเสริฐสแมนแตนติดตามงานของไตเติ้ลแมนด้วยกับว่าเทคนิคทักษะในการ กระตุ้นให้เรามีภูมิต้านทานสูงขึ้นมาหรือว่าให้มีความแข็งแรงมากขึ้นนะ
ค่ะ
ฝากเอาไว้ตรงนี้โอเคครับ
ค่ะ ค่ะค่ะหนูจะช่วยแชร์
ด้วยความยินดี
ค่ะขอบคุณมากค่ะลุง
ครับ ครับด้วยความยินดีครับสวัสดี
ความสุขมากๆค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ